บ่ได้ซื้อกินดอกหน้าหนาวเราก็กินผักสดอยู่ นี่ ต้นบักกูดข่อยกับต้นกล้วย ต้นกล้วยต้นใหญ่นั่นเอาเข้าบ้านบ่ได้พี่น้องมันตาย หิมะกินฮอดโคน ตายบ่ยั่งหนาวแห้งหั่นนะ มันบ่รอด บัดนี้พอดีได้หน่อมัน ได้หน่อเข้าไปปลูกเอาเด้อนี่พี่น้องเอาปลูกใส่ไฟเอาจนว่ายาวส่ำนี่หน่อเบิดว่า จักสิรอดสิยั่งหั่นนะ ลองเสี่ยงเบิ่งพอดีมันติดเบิ่งเนี่ย หน่อมันก็เลยขยายออกมาเป็นสองกอแล้ว ดีใจคักทั้งว่า ซื้อมาแพง ซื้อหน่อมันมาแพงเด้พี่น้อง บ่แม่นสิอั่น ห้าสิบเหรียญพู้นบ่แพงคักซื้อนำคนไทยหั้นล่ะ บ่แม่นเป็นต้นแนวนี้เด้หน่อน้อยน้อยแหนงมันอั่นเหง้ามันซื่อๆ ต้นบักกูดนี่บักต้นบักใหญ่เด้พี่น้อง แต่ว่าข้อยตัดออก มันนั่นเป็นพุ่มใหญ่ขยายใหญ่เพราะว่า เราขนย้ายยากเนาะถ้าเกิดว่าอั่นได้บ้านไวนี่ เราสิขนไปบ่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัดเล็มออกให้มันสั้นที่สุดหั้นนะ เห็นบ่เอามาตากแดด มันจักสิหนาวมาอีกบ่บุ ว่าสองสามมื้อนี่มันสิแดดบัดนี้มันก็สิเย็นเข้ามาอีกก็ก็สิบ่เย็นคักพอพอสิตายดอกมั้งเนาะ ก็สิเสี่ยงเบิ่งนะตายก็ตายไปซะ มันบ่มีหม้องอั่นสิไว้แล้วเราเราเคลียร์อั่นบ้านนั่นนะเราเคลียร์ข้างใน เราเคลียร์ในบ้านเราก็จำเป็นต้องเอาออกมานะพี่น้องยังก็ยังซุมบ่ยังก็แล้วไป อืม ต้นว่านหางข่อยงามคักบ่ ดอกมันงามงามเด้อต้นว่านหางจระเข้นะพี่น้องคลิปเก่าๆข่อยไปเบิ่งเด้อ งามงามดอกสีเหลืองเป็นพุ่มเป็นช่องามคือจั่งนี่ปานเป็นพุ่มเงินพุ่มทองพู้นเด้เอางามคักเด้ อันนั้นก็ต้นขนุนซุมนี่ปลูกจากเมล็ดเบิดเด้ออันนั้นต้นบักหุ่ง ต้นกฐิน ต้นบักทับทิมนี่ข่อยปลูกจากอันนี่บักอัน ต้นบักนาวน้อยข่อยคือกันข่อยก็ปลูกเพาะเมล็ดพี่น้องปีเดียวเท่านั้นเฮ้บ่แม่นปีเดียวหกเดือนอันช่วงหน้าหนาวนี่แหม นั่นเด้อพี่น้องนะ เบิ่งติล่ะนั่นต้นบักนาวเนาะ เพราะว่ามันแก่เนาะสิใบเหลืองมันมันมันสิหล่นออกเบิดแล้วบัดมันสิปลงยอดมาใหม่นะพี่น้องคือทุกปีเนี่ยเนาะถ้ามันแก่ มันสิเป็นแบบว่ามันกินบ่ทันน่ะนะพี่น้องกินบ่ทันเด้มันบ่แม่นขาดสารอาหารเด้พอข่อยเอา อิหยังล่ะ ข่อยรดน้ำมันตลอดอิหยังวะแมวคือร้อง นี่ ข่อยอันนั้น พอเอามาใส่แดดเนาะข่อยสิเก็บใบออกสิเบิดอยู่แล้วหั้นนะพี่น้อง เก็บเอาออกใบให้หมดนี่เก็บใบออกให้หมดแล้วแล้วรอมันปลงใหม่หั้นนะ ซุปีนี่บ่ได้เป็นสองถุงพู้นเด้บัดนี้เอาถิ้มก็ของบ่กินอยู่แล้วนะกินบ่ทัน ก็บ่มีอั่นคนไทยแถวนี้ดอกเขาก็บ่กินดอกหั้นนะบ่รู้จักคนก็เลยเอาทิ้งหั้นนะ ใบมะกรูดน่ะ ท้องถุงกะหรี่ใหญ่ๆพู้นเด้พี่น้อง เอาถิ่ม เพราะว่าลำพังเฮาเฮากินถึงสิกินซุมื้อก็บ่เกินสามใบหั้นนะ มันก็บ่พอสิเบิดนะ มันก็ป่งขึ้นมาใหม่เรื่อยหั้นนะเห็นบ่ มันก็ป่งยอดพู้นน่ะพู้นน่ะเห็นบ่ถ้าเฮาเก็บออกบ่ยอดขึ้นเด้เห็นพี่น้องเห็นบ่แตกพู้นน่ะ ยอดแตกออกมา นั่นเห็นบ่เนี่ย อันนี้ก็เก็บกินเกือบซุมื้อเอาใส่ต้มก๋วยจั๊บต้มข้าวต้มก๋วยเตี๋ยวเนาะนี่เห็นบ่ใส่เทื่อละก้านเทื่อละยอดก็กินได้แล้วพี่น้อง เห็นบ่เพราะว่าเฮาอั่นเอาเข้าใต้ถุนบ้านเนาะเฮามีพื้นที่หลาย ประมาณห้องหนึ่งนี่แหละพี่น้องเท่าที่ถ่ายให้เบิ่งหั้นเนาะ เห็นบ่เฮาก็อั่นเอากินพอให้มันม่มหนาวหั้นนะเออพอเบิดหนาวแล้วเฮาก็สิเอาออกมาปลูกใหม่ถูกแดดถูกหยังนั่นมันก็สิงามหั้นนะเฮาก็สิได้กิน เพราะว่าเอาไว้ถ้ากินยามหนาวซื่อๆขนเข้าไปจั่นอันนั้นก็ต้นต้นอะโวคาโดเนาะนั่นเห็นบ่เพาะจากเมล็ดเบิดพี่น้องของข้อย อันนี้มะเขือคือกันเพาะจากเมล็ดเนี่ยเนาะพอเฮาถ้าเกิดว่าเฮาได้ย้ายอีหลีถ้าเฮาแล้วทันเนาะเฮาก็บ่ได้ขนไปเบิดแล้วเฮาก็เอาถิ่มเฮาก็ไปเพาะเอาใหม่บัดนี้ก็สิเอาแต่ซุมจำเป็นนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่ต้นว่านหางข้อยเห็นบ่แตกพะยอออกแล้วนั่นจั่งไปเปลี่ยนกระถางมันใหม่ ซื้อมาตั้งว่ายี่สิบดอลลาร์พู้นเด้อพี่น้องต้นต้นน้อยๆดอก อืมต้นน้อยๆบ่งามปานนี้ซ้ำอันนี้ข้อยปลูกเอาเนาะต้นน้อยๆยี่สิบกระถางละยี่สิบแหมอืมอยู่หม้องร้านขายดอกไม้นั่นบัดนี้เอ้ยถ้าเราปลูกติดต้นหนึ่งแล้วมันสิแพร่คือหยังนี่ก็แพร่ดีดีดอกสิขยายออกไปเรื่อยๆมันก็จำเป็นอยู่เนาะเอาไว้ทาหน้าเอาไว้กินหมู่นั่นล่ะแม่นบ่ล่ะก็มีประโยชน์ น้ำร้อนลวกไฟไหม้อิหยังก็ทาได้เนาะจัด เอ้า เฮ็ดงานแต่เช้าเลยมื้อนี้ขนของออกมาแล้วก็อั่น เก็บขยะ มัดเป็นถุงเป็นถุงไว้แก่บ้านพู้นเห็นบ่แก่รั้วพู้นน่ะ ถ้ารอมื้อขยะถิ้ม อยู่ได้จั่งใดว่าขยะอั่นสะสมขยะเป็น สามตันสองตันสามตันสามตันพู้นเดะพี่น้อง เออขยะดีขยะดีก็หมายถึงว่าพวกโซฟานั่นสองรถ โซฟากับเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายเก้าอี้แล้วก็โซฟาโต๊ะรับประทานอาหารไม้ทั้งนั้นเลยพี่น้อง พ่อใหญ่อันตับเดียวเนี่ยถิ่มเบิดเลยบ่ให้คนเลยมื้อนี้เงิดหลาย แต่ว่าถ้าเป็นพวกเศษเหล็กไอ้เก้าอี้เหล็กหรืออิหยังเหล็กนั่นเลาให้อยู่แนวหมู่นั้น เอาไปไว้คนมาขอหั้นนะ เลาก็ให้แต่ว่าสิให้ไปเร่ขายเอาไปตั้งไว้หน้าบ้าน แล้วให้คนมายาวยาวเลาบ่มักให้คนมาวุ่นวายเรือนเลาหั้นนะ เออเลาว่าโอ๊ยหนหวยคน เออเดี๋ยวเขาก็มายุ่งยางยุ่งยางว่าซั้นเนาะ ถิ่มไปโลดไผมาพ้อค่อยเอาหั้นนะ อืม มาขอค่อยให้ อืม ก็จนอั่นเคลียร์เบิดแล้วก็จั่งสิท่าเบิ่งว่ามันสิได้อั่นจ้างเขามาเอาอีกบ่หั้นนะขยะหลายโพด แนวขนถิ้มบ่เซาเนาะถ้าแม่นเราแล้วโอ๊ยเสียดายเดะขนไปนำหั้นแหล้ว อันของที่เราจำเป็นต้องใช้อยู่แล้วหั้นน่ะเลาก็บ่เอาพี่น้อง แล้วแต่เธอดอกหวา ก็เว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะว่ายากช่วงนี้ ช่วงใหญ่ใหญ่เลยแหละพี่น้องเอ้ย อืม ให้มาเบิ่งผักเบิ่งอิหยังขนออกนอกบ้านเนาะมื้อนี้